Here we go.
สวัสดีครับวันนี้เราพบกับเกม Minecraft นะครับโอ้โหวันนี้เราทำอะไรครับ นั่งขุดทองครับขุดทอง ขุดทองไปเรื่อยๆครับเผื่อได้เงิน โอเคฮะเราทำอะไรเนี่ย โอ้เราก็เล่นโม่ กำลังคาบของอยู่นะฮะ นี่แหละครับของไปสร้างบ้านนะฮะตอนนี้โอ้โหบ้านเราหลังใหญ่มากนะฮะ โอ้โหใหญ่เวอร์ฮะใหญ่เวอร์บ้านหลังเนี้ย เราก็จะมาฟาร์ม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 ไปเรื่อยๆครับฟาร์มไปเรื่อยๆ นี่เรากำลังสร้างบ้านแล้วก็ฟาร์มไปในตัวนะฮะ บ้านเราต้องยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังพระราชวังเลยทีเดียวนะฮะไม่อยากจะโม้นะฮะดูนะฮะทำให้หลังใหญ่ๆสะใจคุณผู้ชมเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่มาติดตามผมครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ channel ผมมีคลิปดีๆให้ดูทุกอาทิตย์นะฮะ หรือว่าทุกวันก็ได้นะฮะบางวันว่างก็ไม่ทำ3คลิป4คลิปนะฮะ บางวันไหนไม่ว่างก็ไม่ทำนะฮะ นะฮะเราขุดไปเรื่อยๆฮะขุดไปแล้วก็ ว่างๆก็ คาบของเสร็จแม่งก็จะเราก็จะไปปลูกป่ากันดีกว่านะฮะปลูกป่า อันนี้ คิดว่าเราจะไปปลูกป่าดีกว่า ปลูกป่าสร้างโลกนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดีกว่าปลูกป่าตอนนี้เราสร้างบ้านให้มันสวยงามก่อนแป๊บหนึ่งทำให้หลังใหญ่ๆไอ้เหี้ยรูโบทำไงดีวะอธิบายอุดครับอุดไม่โง่ครับ ทำต่อนี่ทำไมเพดานมันใหญ่ขึ้นโอเค เพดานใหญ่ขึ้นบ้านก็จะดูหลังใหญ่ขึ้นดูสวยงามขึ้นดูอลังการ งานสร้างขึ้นเนี่ยเห็นไหม หายละ ว่างๆอ่ะอย่าลืมแม่งค้าประตูแป๊บ โอ้ประตูลืม โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาให้ใหญ่ลูกใหญ่สะใจไปเลย โอเค ทำเพื่ออะไรเนี่ยขุดขุดขุดแล้วก็แปะอ๋อทำผนังลืมไป นี่ ไป เราไปปลูกป่ากันดีกว่าฮะ ปลูกป่าอยู่ข้างนอก นี่คือการ ไปเราจะไปตัดอ้อยแล้วก็ปลูกอ้อยทีเดียวนะตัดอ้อยแล้วก็มันก็ปลูกใหม่เพื่อ อะไรก็ไม่รู้นะทำไปแค่นี้ฮะ เราปลูกอ้อยไปทั่วนะฮะเพื่อ ทำให้สภาพบ้านเราดูสวยงามนะฮะทำลายแล้วก็ปลูกใหม่ไม่รู้ทำไปทำไมนะฮะ นี่ฮะเราจะมาสับกระต่ายฟันกระต่ายเล่นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเท่านั้นแหละครับดอกเดียวฮะ แดกกระต่ายครับวันนี้ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์ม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 ไปเรื่อยๆฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์ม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  ไปละอ้าวฟาร์มกระต่ายต่อครับอ้าวฟาร์ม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  ยิงกระต่ายเสร็จก็ไปหาล่าสัตว์ต่อฮะ โอ้โหแถวนี้น่าจะมีสัตว์ให้ล่านะเนี่ย ดูแบบอุดมสมบูรณ์มากป่าไม้ขึ้นเต็มเลยทีเดียวนะฮะ อ้าวเราเจอ piglet หมูโอ้โห pig ตัวหนึ่งมาแดกหมู มาหมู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 อุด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 ได้เหี้ยอะไรได้ของด้วยเยี่ยม มาเจอหมูอีกตัวฟัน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 ไปไหนไอสัตว์ไม่ฟันเด้อนี่เด้อหนีไงวะฟันฟันอ้าวเหี้ยตายไม่ได้ของสวยที่หาย มาอีกตัวฟันหมูอย่างเดียวฟัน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 ได้ของเยี่ยมทีเดียวนะฮะ ไปฟาร์มต่อดีกว่า เฮ้อไปไหนดีเนาะเราไม่มีสัตว์สักตัวเลยสัตว์หายไปไหนหมดเนาะ เบื่อจริงกลับบ้านดีกว่าเว้ย เบื่อแล้วเรากลับไปสร้างบ้านต่อดีกว่า ลืมคาประตูแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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  อ่าฮะ ประตูประตูประตู ประตูจงมา เสร็จแล้วก็กรีบมาแล้วสัตว์อ้าวโล่งโจ้งเดี๋ยวทำกำแพงขึ้นแป๊บหนึ่ง งูจะได้เข้าบ้านไม่ได้เยี่ยม สุดยอด แหมบ้านเรานี่ดูดีจริงๆนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียว เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ โอ้ไม่น่าเชื่อเราทำพื้นแล้ว โอ้โอ้ โอ้ทำอะไรเนี่ยโอ้ขุดห้องใต้ดินเหรอเนี่ยโอ้ ว่าจะฟาร์มลงไปใต้ดิน ไม่ใช่ดิเราต้องขยายบ้านให้มันหลังใหญ่ขึ้นเนี่ยใช่ละ ขยายบ้านแม่งเลย เพื่อทุบแล้วก็ทำใหม่เพื่ออะไร ไม่รู้เขาทำไปทำไมทำเพื่อความพอใจของตัวเอง เยี่ยมเลยทีเดียว มันเยี่ยม สุดยอดเลย สวยงามจริงๆนะดูนะนั่นน่ะ แหมเท่เท่สัตว์ น่ะ โอ้โหเราออกแบบบ้านได้สุดยอดมากเลยโอ้โห เป็นไง อีช่องเก็บของด้วยนี่ สุดยอดนี่อะไรเนี่ยโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอด แล้วออกไปฟาร์มแป๊บหนึ่งไม้ไม่พอต้องฟาร์มไม้มาเพิ่ม มันจะสร้างหีบสมบัติใช่ไหมเนี่ยน่าจะสร้างหีบสมบัติแน่ๆเลย เอาไว้เก็บของของเป็นเยอะฮะเราฟาร์มของเต็มบ้านเลยทีเดียว นี่ฟาร์มไปเรื่อยๆต้นไม้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ฮะลอยกับอากาศได้ด้วยโหเป็นไปได้ไงเนี่ย เกมเหี้ยสร้างมาสมจริงชิบหายเลยต้นไม้ลอยได้ไอ้สัตว์โอ้โห มา เก็บของต่อ โอเค นั่นทำนั่นทำนี่ทำฟาร์มนั่นฟาร์มนี่ จุดไฟนั่นไฟนี่โอเค โอเค หยุดอัดสัตว์ เค เคเคโอ้โห เนี่ยทำเตาไฟแล้วก็แดกขนมโอ้โหเยี่ยมเลย สุดยอดโอ้โห ฟิตโลโซโนมาเกียชิบหายเลยทีเดียวฮะบ้านเรามีไฟด้วย โอ้โหระวังบ้านบึ้มนะเว้ย เยี่ยมเยี่ยมโอ้ สั่งเพิ่มห้องเก็บของ เยี่ยมเลย นี่บ้านกูเป็นรูปร่างขึ้นมาหน่อยละ ดูเป็นบ้านขึ้นมาหน่อยมีโต๊ะเก็บของเดี๋ยวอีกสักพักเราจะทำเตียงดีไหมเนี่ย เตียงน่าจะดีนะมีเตียง เยี่ยมไปเลยมันเยี่ยม ทำเข้าไปใช่มันสุดยอด ต่อไปกูก็จะเป็น farmer ฮะเป็นชาวนาฮะนักปลูกป่า มันจะมาปลูกผักปลูกป่าปลูกแม่งให้เท่ๆเลยคือดูนี่ นี่รู้จักกันเกษตรกรนะฮะ นี่ นี่นี่ปลูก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 เข้าไปปลูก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  ปลูกพืชนะฮะเราเป็นเกษตรกรนะตอนนี้โอ้โหเยี่ยมเลยทีเดียวเยี่ยมเลย นี่ฮะปลูกไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็ไม่จะปลูกแบบชาวเหนือนะฮะปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะฮะ ปลูกเป็นบันไดขึ้นไปนะฮะเท่ไม่สาดโอ้โหดูฮะ นี่ดูปลูกแบบขั้นบันไดนะฮะทำเป็นบันไดขึ้นไปฮะ เท่ไม่สัตว์โอ้โหโคตรเท่เลยทีเดียวโอ้โหสุดยอด มันสุดยอดไปเลยฮะปลูกไปเรื่อยๆฮะ วันๆก็ไม่ทำอะไรเพราะปลูกอย่างเดียวสุดยอดเลยโอเค ใช่ โอเค ไอเนี้ย มาเอาฟันต้นไม้เล่นแม่งเลยไอสัตว์ฟัน ให้ดูโล่งๆมันดูโล่งๆดูสะอาดสบายตาขึ้นมาหน่อย ให้ดูไม่รก เยี่ยม กลับบ้าน ปิดประตูนั่นแหละเยี่ยม เฮ้ยบ้านเรารู้สึกมันจะมืดไม่ค่อยมีไฟทำไงดี เดี๋ยว เราต้องจุดไฟซะหน่อยละให้บ้านดูสว่าง นั่นแหละเยี่ยม สุดยอด ต้องจุดด้านหน้าด้วยนั่นแหละเยี่ยมเลยจุดอีกนั่นแหละสวยงาม ปิดประตูดีครับร้อยงูตอดหำไงสัตว์ มาละ บ้านเรา ไงเก็บของ สุดยอด โอ้ มัน มาเปิดดูของดีกว่ามีอะไรบ้างโอเคเราจะคราฟของนะฮะต่อไป คราฟอะไรวะเนี่ยอ๋อคราฟไปเรื่อยๆคราฟไปเปื่อยๆไป แล้วก็ปิดเพื่อ ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูทำอะไรทำไปมั่วๆซั่วๆเนี่ยมันดี โอเคโอเคเก็บของไว้ โอเค อ๋อ ไปออกไปฟาร์มต่อดีกว่าเฮ้ยไป หาล่าสัตว์ดีกว่าโอ้โห ล่าสัตว์ดีกว่าโอ้โหจมโอ้โหน้ำมึงจะสมจริงไปไหนเนี่ยโอ้โหมียุบด้วย นี่สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ตัวอะไรโอ้โหระเบิดได้ด้วยยัดเข้หัวใจกูลดไปตั้ง4ดวง สุดยอดแดกดมแป๊บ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 อร่อยสัตว์ เลือดขึ้นละ มาฟันต่อเจ้าไอ้เหี้ยแมงมุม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 สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนโอ้โหสไปเดอร์ไม่ใช่แมนโอ้โหมาสองแล้วสองก็ไหวเว้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะสองก็ไหวสองก็ไหว เข้าไหมเข้าไหมสัตว์เข้าไหมไม่เข้าอ่ะมึงก็เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวล่ะ แมงมุมอ่ะไม่กลัวเอาไงอ่ะสัตว์มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวนั่น โอ้ยเหี้ยกากว่ะโอ้ยเหี้ยไม่ใจ เข้ามาดิเข้ามาดิเฮ้ยเข้ามาดิเด้ไม่กล้ามันเดี๋ยวนี่เปิดนี่ไงเดี๋ยวเปิดแม่งฟันใต้น้ำนี่หลุดจู่โจมใต้น้ำไปไงล่ะไอสัตว์เฮ้ย นี่โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เป็นไงลูกจมน้ำตายแล้วลูกเฮ้ยไอ้เหี้ยกาก มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย ว่ายอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะถึงวะฮะ ชาติหน้าจะถึงไหมเนี่ย ไอสัตว์ถึงเฉยเลยมาดิเอาดิเอาดิ ไงล่ะไงล่ะเอ้ยเหี้ยตาย เอาไง โอ้มาดิมาดิฟาร์มต่อไหมเอาไอสัตว์มาดิ ยังเอาเหี้ยมาจากไหนวะเอ้ยสัตว์นี่แน่เอาอีกไหมเอาอีกดิเอาดิเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไอ้เหรอโอ้โหโหดสัตว์วะ เอาดิเอาดิโอ้นานตายจังโอ้โหตายละมาดิ เอาดิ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 โอ้โหเหี้ยเกือบตาย เหี้ยโหดว่ะ โอ้โหโหดสัตว์ต้องหนีก่อนโอ้โหตายแล้วกู แดกขนมปังแป๊บ เออ เออ โอ้ยเจ็บ อืม ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ อ๋อสร้างเขื่อนกั้นน้ำเหรอ เยี่ยมเลย ดนตรีแม่งก็ซึ้งจังวะ แดกขนมเพิ่มเลือด แล้วเราก็จะไปฟาร์มต่อ ดนตรีแม่งเข้าเหลือเกิน นี่โดดน้ำผมว่ายน้ำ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 โอ้โห มาเจอหนึ่งตัวละไงล่ะบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะอ้าว โอ้โห รูพุนเลยทีเดียว เอาฮะเอาดีฮะเอาดีฮะเอาดีฮะไหวไหมอ่ะไหวไหมอ่ะไหวไหมล่ะไหวล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาดิไอ้เหี้ย ตายแล้วเหรอ กากจัง ไปหาฟาร์มที่อื่นต่อดีกว่าเว้ยโอ้โหน่าเบื่อเจอแต่แมงมุมโคตรเซ็งในชีวิต ไป ครับไปฟาร์มต่อดีกว่า อ้าวเหมือนเจอตัวเหี้ยอะไรสักอย่างฝันแม่งเลยยีราฟหรือเป็ดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหหน้าเหมือนเป็ดมากเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเป็ดโอ้โหเป็ดไอ้จ่ามาจากไหนไอ้จ่าโอ้โห เป็ดก็เป็ดเป็ดอะ เป็ดละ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 โอ้โหตาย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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นโอ้โหอุ้ยแรงไปละโอ้โหใจเย็น เป็ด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 เอาเหี้ยโหดโอ้โหติดติดติดมันติดนี่เดี๋ยวมึงเสร็จเดี๋ยวมึงเสร็จ โอ้โหกูจะเสร็จแล้วล่ะโอ้โหเหี้ยได้โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียว เอาแดกแดกขนมโอ้เพิ่มเลือดแป๊บนึงโอ้สุดยอดเลยทีเดียว ไปฟาร์มต่อดีกว่า ไปครับฟาร์มฟาร์มครับโอ้โหมีความสุขกับการฟาร์มเหลือเกิน ไม่ฟาร์มแล้วก็กลับบ้านนอนนะฮะทีเดียวฮะ ว่ายน้ำดุมดุมทำไมกูไม่สร้างสะพานวะเนี่ยโอ้โห สร้างสะพานกูก็ไปสบายเนี่ยโอ้โห โอ้โหดูผักที่เราปลูกให้ดูสวยงามอลัมตามากเลยทีเดียวนะฮะโอ้ย ฮะก็ขอฝากคลิปนี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ Subscribe ได้ทีเดียวนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม